ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อแหล่นอนนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อคืนวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบแปดสิงหาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เก้าแปดแปด สองสามเก้า ครับเลขล่างก็ออก แปดสองเนาะพี่น้อง สามงวดแล้วพี่น้องแปดสอง นะครับ ครับของพ่อแหลกนอนนาได้พี่น้องเด้อนี่ ครับชุดเต็มของเพิ่นนะพี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้ากับมาเก้าพี่น้องเนาะชุดวิ่งเพิ่นก็มีสาม มีเก้านะครับ จับคู่กับ เก้าสาม เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปกลับตัวไว้กะที่โชคมันกันอยู่นะพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อเตรียมผ้ามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับ วันศุกร์ ครับ ครับ ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนานะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับศูนย์ ครับส่วน ชุดวินนะพี่น้องนะ หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งจับคู่พี่น้อง หนึ่งเจ็ด ห้าสาม สี่สาม ห้าสี่ นะครับ ห้าเจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้านะครับนี่คือชุดเต็มของพ่อแหล่พี่น้อง ชุดเต็มนะพี่น้องเนาะ มีแถมตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ แถมเก่าซีตัวหนึ่ง นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อพ่อแหล่นอนหน้าเน้นในที่ ห้าสาม ห้าสี่นะครับ แถบเด็กสามตัวนะพี่น้องเด้อ สามตัวสองห้าสาม เจ็ดห้าสี่ ครับสองหางพี่น้องเลขสามตัว ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับมาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับศูนย์ครับชุดวินนะครับเด้อหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สี่ ครับเลขสามตัวก็ตามนี่แหละพี่น้องสอง ห้า สาม เจ็ด ห้า สี่เน้นห้า สาม ห้า สี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับคอยเข้าคอยแตกได้พี่น้องเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมากะ เก้าสามเข้าตัวกลับนะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วขอให้ปังๆอีกนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม